ตรงนั้นไป
อ่านะโมตัสสะพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุเด้อคุณปู่ศักดิ์สิทธิ์อันปู่คุณพระคุณเจ้าที่รับสมรักษา ลูกหลานที่ดูแลทั้งอ่อจุ่มหมอชุ่มหมอพ่วงอ่อใหญ่พ่อปู่แม่ยาที่สิ่งสถิตที่เทิงฝากฝ่าเป็นเทพไทยเทวดาคุณอ่อจุ่มอ่อชุ่มหัวอ่อสวงกว้างอ่อใหญ่เด้อปู่พัสดีลิงเอ๋ยสาธุลูกหลานขอทรงนำถึงเมืองเมืองอุดรที่ในบุญลูกหลานทุกคนทุกคนมาขอพรพรปีใหม่ปีนี้ขอให้สุขสมดังปรารถนาโดยประการทุกเถิดสาธุ
เนี่ยได้ลูกเต้าเองก็ถือบ่ควรอย่าถืออย่าซ่าเด้อเด้ออย่าเป็นบาปเป็นกรรม
อ่าตัวนี้ของพ่อใหญ่เลิศนี่เป็นพวงดอกไม้หอมมาผู้ยิ่งเป็นมาผู้ยิ่ง
ขอสามตัวอีกแข่งเลยนะ
เอาเอาหกตัวสักกันหน่อย
โอ้ยสามตัว
สาธุ
เอา
ตัวนี้พ่อปู่เคน
เอาทีละคนทีละคนทีละคนเดี๋ยว
เออเดี๋ยว
มันแคบมันแคบทีละคนมันไอ้บ่มีมุมกล้อง
เออบ่มีกล้อง
ปู่เอ้ย
อ่าเพ้อพ่อปู่เคนได้บาทนี่
หลาน
มาแล้วลูกหลาน
เอาไปยังไงเนี่ย
มันเป็นอันนี้เพิ่นนี่
เอาไปยังไงย่า
ตัวละยานี่ไป
องค์เขาวะ
อืม
น้อง
องค์ใดองค์ดาว
มีโอมดอกข่อย
องค์เดือก อ่าทุยา
เอาทีละคนทีละคนทีละคนบ่มีมุมกล้อง
อ่าเข้าไปสองคนชุ่มเย็นลูกหลานให้ชุ่มให้เย็นแน่บาทนี่
มาลามาลัญญา
นรัญญา
คู่แข่งขุนซา
โอ้คุณสาคุณเลือ
ขุนซาขายเฮโรอีนนี่ขายซ่า
ขายซ่าขายขน
ขายซ่าส่งดื่มนะครับเด้อ
สาธุปู่ย่าตายายเด้ออยู่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ดีมีแม่ลูกหลานให้ชุ่มเย็นโลกใจว่าคือแผ่นดินสรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้ผมมีแต่ความสุขความเจริญสาธุสาธุเงินทองไหลมาเทมาที่วันนั้นของเราเวลาบุญสาธุลูกหลานทุกคนขอให้คนบ้านฉันเก่าปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวา
เอาละเอาละ
สีละเอียดนะโยมนะคะละเอียดหลานกันซึ่ง
โอ้ยบอกเหย้าไปคือไปหาสู่ขวัญมึงอ่ามา
งามเด้อปู่เด้อไปทางไหนก็ได้
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้ไปเรียนดีๆเด้
เอาเอานั่งเลี้ยงเพื่อนเอานั่งเลี้ยงกันนั่งเลี้ยงนั่งนั่งเลี้ยงเลยไทยภาพร่วมให้เพื่อนงามงาม
อ โอ้ดังเหมือนมึงไป
อืม
บ่อยู่แล้ว
อ่ะ
ตะปูแปดดอกหางกับบ่อยู่ได้หัวหน้าจ้าอายุวันโนสุขังพลังเดินทางกันขาดปลอดภัย
มาเรียนก่อนเอกแต่ว่าอายุ
อืม
แต่ว่าเอานี้มาก่อนน้อง
อืม บัดนี้น้องสงได้
สาธุสาธุ
กับแบบเรียนบ้านบ้าน
เขาภาพแข็งนะ
อ๋อ
แข็งแข็งแข็ง
อ่า
เดี๋ยวไปนี่
อยู่ดีไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้อยู่
เอาเตรียมเตรียมมาทาน
เตรียมไทยภาพนิ่งภาพนิ่ง
เรียนแล้วสิถาโดน
ไอ้เพื่อนที่ถ่าย.